สามจบด้วยกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ อิมิสสัง มหานาทิยา อธิวัฏฐานัง สุรคันตานัง สัพพะเทวานัง อิมินาสกการเรนะ สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิต อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบ กุศลกิจ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณพ่อเนกอัครดำรงสุข ผู้วายชน ณ บัดนี้ จะได้กระทำพิธีลอยอัฐิและอังคาร ของคุณพ่ออเนกอัครดำรงสุข ผู้วายชน ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองรักษา อัฐิและอังคาร ของคุณพ่ออเนกอัครดำรงสุข ผู้วายชน และขอได้โปรดอนุโมทนา ดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณ ของคุณพ่ออเนกอัครดำรงสุข ผู้วายชน จงไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ประสบสุขในทิพยวิมาน ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ สาธุ ลำดับต่อไปนะครับเราจะกล่าวคำขอซื้อที่ผู้วายชนนะครับ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอเชิญเทพยดา ในมหาชลธี